สวัสดีค่ะคุณพี่ สมัครรีค่ะคุณน้องคะ
ได้นะคะ
ทำอะไรที่นี่อะคะขอสัมภาษณ์หน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ ช่างภาพร่วงครับตรงนี้นี่ทั้งยืนอยู่ที่
จาก อย่ากุ้มกบ
เนี่ยตอนนี้ปรับให้เรียบแล้วก็เนี่ย
อยู่ที่ไหนคุณพี่อยู่ที่เมืองไทยที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
มันจะสวยล่ะ
ซึ่ง
ตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวให้คุณพี่คิดก่อนนะคุณพี่คิดไม่ออก
เอาแต่ลมเนี่ย
อุทยานแห่งชาติ
ช่วงนี้เรา
หลบโควิดมาอยู่เราหลบโควิดมาอยู่ตรงยอดเขานะคะ
นี่ดูมาอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้
ตอนนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าปวด
เรื่องง่ายได้แล้ว
สั่นนะคุณพี่
นี่ตกไปกิ้ง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไรรู้ไหมได้ข่าวว่าอนาคตข้างหน้าน้ำจะท่วมกรุงเทพใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะหนีมาอยู่ตรงนี้กัน
แต่ว่าตรงนี้มันคือที่ไหนคะคุณพี่ มันอยู่ลพบุรีอ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรเจ้า
ตรงนี้ อ๋อมีใช่ตรงนี้มี
วังเย็นค่ะที่นี่วังเย็น
เขาวังเย็นเขาวังเย็นที่นี่เย็น
พอแล้วไม่เล่นแล้วเอาจริง
<laughs> เขาวังเย็น
เอาจริงเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเอา
ไปไม่ไหวไง
เนี่ยมันเป็นภาพ
จังหวัดลพบุรีค่ะ
จังหวัด ที่นี่คือเขาวังเย็น
ลพบุรี เขาวัง
บ้านเขาเตียนตำบลวังเพลิงอำเภอ
บ้านเขาเตียน
ตะโบวาพง
โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ
สาธุ
สาขาหนึ่งของวัดหัวกระบือค่ะ
บรรยากาศเป็นไงครับคุณลอล่าครับสัมภาษณ์หน่อย
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
บรรยากาศมันเป็นยังไงมั่งที่นี่
บรรยากาศตอนนี้คือจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี่ค่ะบรรยากาศเย็นสบายมากๆ
ครับ เย็นสบาย
แต่ว่าด้วยอุณหภูมิของดวงอาทิตย์มันเร่าร้อนมากอะตอนนี้ก็เลยแบบ
พอร้อนพอเหงื่อ
แต่ว่าหัวใจของเราที่มาอยู่ท่ามกลางขุนเขามันเป็นไงบ้างครับคุณลอล่าครับ
อากาศเย็นมาก
คุณตุ๊ตาครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะด้านนู้นถ้าเป็นวิวอีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่หลวงตาจะทำสะพานข้ามไปนะ
ครับ มัน ครับครับ
ค่ะ
ข้างล่างก็จะมีน้ำตกอยู่ข้างล่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อด้านล่างมีน้ำตกด้วยเป็นเหวนะครับ
ค่ะ
คาดว่าอย่างนั้น
ใช่ไหม
ค่ะ ก็คือ
มีอยู่แล้วเนี่ยมีพวกไก่ป่ามีไก่ป่ามีกระรอกเผือกมีหลายๆอย่าง
มีจริง ๆใช่ไหมของตา ค่ะ ก็คือฝากคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดินทางผ่านมายังจังหวัดลพบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้นะคะ
นี่ของจริง
มันตั้งอยู่ที่ไหนคุณลอล่า
อะไรนะคะ
ตั้งอยู่สถานที่ที่ไหนครับเนี่ย
จุดบริเวณแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเขาเตียนตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะเรามีเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้นะคะเป็นเบอร์ของหลวงตาเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
เบอร์ 0875005800 ก็คือเป็นเบอร์ของหลวงตานะคะ
ไม่ต้องอ้าได้ไหม
คุณผู้ชมท่านใดที่แบบสนใจที่อยากจะมาเที่ยว
ครับ ครับ
ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้
ต่อได้เลย
ครับ
หรือมากันเป็นหมู่คณะก็ติดต่อมาได้
สนุกค่ะสบายเย็นสบาย
หลวงตาจะ เป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมคะหลวงตา
จ้ะ
มาแล้วไม่อยากกลับเลยเนาะ
ใช่ค่ะ พี่มีความคิดเห็นยังไง
เป็นไงมั่งคุณตุ๊ตาความคิดเห็นมาถึงที่
ก็คือแบบ ความคิดเห็นก็คือแบบว่าอยากจะมา
นี่
อยู่ตรงนี้เลยอะคือแบบว่า อยากจะวิเวก